สวัสดีค่ะนักศึกษามสธ.วิดีโอการสอนผ่านเว็บไซต์เรื่องการศึกษาเนื้อหาชุดวิชาจาก วิดีโอออนดีมานด์นะคะมหาวิทยาลัยได้จัดทำ วิดีทัศน์เพื่อการศึกษาประกอบชุดวิชาซึ่งจะสรุปประเด็นหลักสำคัญของเนื้อหาชุดวิชาเพื่อเป็นสื่อเสริมให้นักศึกษาได้ศึกษาเนื้อหาชุดวิชาให้เข้าใจยิ่งขึ้นนะคะโดยจัดเก็บวิดีทัศน์ไว้ในฐานข้อมูลนักศึกษาสามารถเปิดชมผ่านเว็บไซต์ได้ โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะเข้าสู่หน้าแรกของเว็บไซต์มสธ.โดยพิมพ์ www.stou.ac.th เลื่อนเมาส์มาที่หัวข้อนะคะ STOU ออนไลน์ค่ะ นำเมาส์มาคลิกที่รายการย้อนหลังนะคะ Media on Demand นะคะ ก็จะพบกับ หน้าจอหลักนะคะก็จะประกอบชุดวิชาค่ะในระดับต่างๆนะคะนักศึกษาก็เลือกคลิกมาที่ระดับปริญญาตรีค่ะ แล้วก็จะพบนะคะประกอบชุดวิชานะคะในระดับปริญญาตรีในสาขาวิชาต่างๆนะคะนักศึกษาก็สามารถเลือกคลิกในสาขาวิชาที่นักศึกษาต้องการที่จะเข้าชมได้ค่ะ ในหน้านี้นะคะก็จะมีรหัสชุดวิชาแจ้งให้ทราบนะคะแล้วก็ชื่อชุดวิชาค่ะจำนวนเสียงนะคะว่ามีกี่จำนวนนะคะแล้วก็จำนวนวิดีโอนะคะที่ต้องการดูว่ามีกี่จำนวนนะคะ นักศึกษาก็เลือกคลิกไปที่ รายการจำนวนที่นักศึกษาต้องการดูได้เลยค่ะ ในหน้านี้นะคะก็จะมีรหัสชุดวิชานะคะ ชื่อชุดวิชาค่ะสาขาวิชาแล้วก็ระดับการศึกษานะคะ แล้วก็มีชื่อรายการตอนของชุดวิชานั้นๆนะคะวิทยากรที่บรรยายนะคะความยาวของ วิดีโอนะคะแล้วก็เลขทะเบียนนะคะของตัว วิดีโอค่ะแล้วก็วิทยุโทรทัศน์นะคะ นักศึกษาก็คลิกไปที่ตัว รูปของ วิทยุโทรทัศน์ได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเมาส์มาที่รูปฟิล์มนะคะก็รูปฟิล์มนี้นะคะ ก็จะปรากฏนะคะหน้าต่างของ Windows Media Player ค่ะ สามารถที่จะเล่นไฟล์วิดีโอนะคะ พร้อมเสียงดังขึ้นมานะคะนักศึกษาก็สามารถที่จะปรับเสียงตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ควบคุมการเล่นได้ค่ะ นะคะควบคุมการเล่นได้ค่ะ ตามความต้องการเลยค่ะ